นี่มานั่งห้อยขา ถามหน่อย นางเป็นหมาหรือคนนะ
อุ้ย ออกมาก็ ร้อง ไม่ถูกหูเลยนะ
แม่ นานๆได้เจอนางเอกขวัญเลิศ
อะไรเนี่ยร้องอะไรเนี่ย
ขอโทษณตำหนักของสมเด็จราชบิดาของข้าพเจ้า นางเป็นใครมาจากไหนกันเร่งบอกข้าพเจ้าเถิด
นี่ยังไม่รู้จักเหรอ
ก็ยังไม่รู้จักเขารู้จักจะถามอย่างไรเล่า
จันแรมนางของเรา เมียของกษัตริย์เทวฤทธิ์รู้จักไหม
นี่เหรอจันแรม
รู้จักไหมล่ะ
รู้จักดีเลยจันแรมเราจะได้เจาะจงตัวที่ถูกต้อง
อ่ะร้องมา
มานั่งห้อยขา นางเป็นหมาหรือคนนะอ้อที่แท้หน้ามนละขาแม่ ละแม่มาเปิดนะบอลละแม่มานอนแบ ตับมึงน่าจะแก่เป็นกอง งทำมาเหมือนตุ๊กแก่จริงนอแม่เลี้ยงกู เราไม่กลัวแม้แต่งูละแม้แต่เงี้ยวว่า เอาแม่มานอนรับแขกนอนแยกเขี้ยวเราไม่กลัวงูเขียวเกี่ยวข้อง นี่ขวัญเลิศปลูกอะไร ทายไม่ถูก สงสัยว่าจะปลูก ดอกทอง
ไม่เป็นเรื่องธรรมดา
ทำไมเรื่องธรรมดาอย่างไร
คนเราเป็นราณีองค์ใหม่ ทหารทุกคนที่รู้จัก ใครที่ยังไม่รู้จัก ก็ต้องนำของมาถวายให้กับราณีองค์ใหม่เพื่อทำความรู้จัก ขอบใจนะ ที่จะเอาดอกเงินดอกทองมาให้ฉัน ขอบใจ
เข้าใจผิดเข้าใจเสียใหม่
อะไรเข้าใจอะไรผิด
ที่ข้าพเจ้าไม่เอานำดอกเงินดอกทองไม่ใช่นำมาอย่างนั้น สิ่งที่ข้าพเจ้านำมาก็คือว่าอีนางโจรเยี่ยงมึงก็คือแม่ดอกทอง
มึงด่ากูเหรอ
ก็ด่าสิ ให้ย้อนรอยถอยหลังกลับไปเมืองของมึงเสีย
อะไรเนี่ย ขอโทษเดี๋ยวนี้เลยขอโทษเดี๋ยวนี้เมื่อเราไม่เคยรู้จักกันอย่ามาใช้วาจาจาบจ้วงแบบนี้มันดูไม่สุภาพ
<laughs> ณ มยามนี้ข้าพเจ้าจะบอกให้ท่านรู้เลยว่า อิสรา เป็นราชโอรสของเสด็จพ่อเทวริต
อิสรา
ถ้ารักตัวกลัวตาย เล่งกลับสู่แคว้นของท่านเสีย
คนอย่างจันแรมไม่เคยกลัวใคร เมื่อมันมายืนอยู่ตรงนี้แล้ว คำว่าหนี คำว่ากลัวคำว่าถอย มันไม่มีแน่นอน เนี่ยพระเอกไชยเชษฐ์
ทำไม ว่าไงน้อง
คนเราจะรับบทบาทไหนจะเป็นผู้หญิงแต่งผู้ชายผู้ชายแต่งผู้หญิงการเล่นลิเกหน้าเวทีเฮ้ย
ว่าไง
มันก็ต้องสุภาพให้เกียรติกันหน่อยนี่มาด่าเราดอกทองด่าได้ยังไงถามหน่อยฮะ
ทำไมจะด่าไม่ได้
แล้วถ้าเป็นผู้หญิงจริงๆเขาแสดงมึงด่าอย่างนี้หรือเปล่า
ก็ไม่ด่าให้หลบๆไงอันนี้เห็นตัวเปรียบเลยก็ต้องด่าให้ตรงอย่างนี้แหละ
โอ้โหนี่ด่าตรงๆเลยพ่อจ๋าแม่จ๋าชาววัดพร้าวเขาด่าหนูว่าดอกทองอย่างเงี้ยยอมได้ไหมอะ
ตรงๆเลย
แกจะให้หนูยอมไหม ไม่ยอมอะทำไมยอมปรบมือเชียร์หน่อยเร็วเนี่ยเป็นไง
ฮะ แม่ เป็นไง
ไชยเชษฐ์
ไอ้เรื่องตบมือเชียร์ให้ลิเกเขาตีกันเนี่ยถนัดนักคนที่นี่อ่ะ
ขวัญเลิศก็มีชื่ออันดับหนึ่ง
จริงเหรอ
ไม่ว่าจะจังหวัดพิจิตรหรือจังหวัดนครสวรรค์
มา
เป็นลิเกสองภาคระหว่างไอ้เคกับมังกรก็ไม่เคยกลัวใครนี่ลูกศิษย์แก้วตาคนล่า
จริงเหรอ
ลูกศิษย์แก้วตาคนล่าแม่ยังไงลูกอย่างนั้นด่าฉันก่อนถ้าฉันด่ามั่งอย่าเคืองนะ
ไม่โกรธไม่เคืองด้านหน้าเวทีไม่มีพี่ไม่มีน้อง
แน่นะ
แน่
เอาสิวะจัดให้
อ่ะถ้าเองเอาพี่ก็เอา
เอาคนละอย่าง นี่ยืนกัดกรามด้วยความโกรธ นี่มันไม่ขอโทษ กลับท้า
ทำไม
นั่งชมติดติดนี่แหละลูกศิษย์แก้วตา ที่ชักไอ้หา จ้องห้อง นี่ชัยเชษฐ์ปลากาแม้มาด่าเราก่อนอย่างนี้เรียกวอนนี่ว่า
แม่
ถ้ามีสู้นานายแม้มันอายขายหน้าไม่สู้นานายแม้มันอายขายหน้าให้บอกหยุดยาพยองนี่ลุงชำนาญอยู่ไหนขอแรงใจสักหน่อย
แม่ขอแรงใจหน่อยแล
อ่ะ ขอ้แรงใจสักหน่อย
ว ให้ขวัญเลิศด่า
เอ๊ะเจ้าภาพอยู่ไหนขอแรงใจสักหน่อยมาเชียร์สักคนละร้อยถ้าได้ไม่เล่า
แล้วทำไมต้องงานนะต้องฮือทำไมแล้วนะ
ฮือฮือก็แม่กูฮือ
แล้วจะฮือทำเฮียอะไรทำไมกูปากแบะไปด้วย
อ่ะกูจะดูสิอ่ะกูจะดูระหว่างเจ้าภาพกับกูเนี่ย
มาแล้วนะ
ฮือฮือ
โอ้ยถ้าฮืออย่างนี้ไม่ฮือฮือรอรางวัลไงขวัญเลิศ
เห็นไหมมาแล้ว
นี่
ไม่มีแรงใจไม่มีอะไรให้เราแต่เขามีแรงใจไม่มีอะไรให้เรา
ขอบคุณครับ
ให้ หยุดเฮาฮะจอง
แม่มึง นี่อีเลิศมึงลองดีๆก็ได้มึงไม่ต้องมึงได้รางวัลมึงเยาะเย้ยกูไง มึงต้องมาเยาะเย้ยกูหรอก
เขาเชียร์มาคนละร้อยแล้วให้กูด่ามึง
อ่ะแน่
เดี๋ยวเจอกันหน่อย
เอามา
มาด่าดอกทองนี่แหละของแท้ขวัญเลิศตอแหลนา รัก มาด่าดอกทองนี่แหละของแท้ขวัญเลิศตอแหลนา รักไชยเชษฐ์มาปั่นแหมมันนึกคันปากจะด่าให้คนรู้จักนั่งจ้อง ทำไมสยบเดี๋ยวแม่ตบนี่เตาอีสัญชาติหมาเห่าใบตอง เคยกลัวใครไหมล่ะ ก็ไม่เคยกลัว
เต่าไหนนะเนี่ย
นี่ไง
นี่ควันราดเกิดความน่าแล แต่คืนนี้มึงทำไม ต่อแหลรุนแรง แม่ ลอยหน้าสารแหน่ด้วย
อีตอแหล ตอแหลจงจ้อง ตรงตรงแจ่มแจ้ง
นางโกงทุ่มแสงไม่เป็นสอง
ถูกต้องเนี่ยร้องดีนะเริ่มร้องดีแล้วกลัวใช่ไหม
โอ้โหดีต้องนาน
กลัวใช่ไหม
ไม่ใช่ดีมาต้องนานแล้ว
อ๋อ
เขาเรียกคมในฝัก
ต้องร้องเยินยอถ้าไม่อยากโดนกูด่านะกูด่าจริงนะ
อ๋อเหรอ จริงเหรอให้ร้องด่าไม่ใช่ด่าอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวกูร้องด่าจริงนะ
อีตอแหลม
อะไร
อีตำดัด
โอ๊ย เดี๋ยว
ส่งเสียงแวบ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  เจอไชยเชษฐ์มึงจะหายแวบจะรู้ว่ากันว่าแสบคูณสอง เอะเต่า อะไรแม่มึงอยู่ในริงถ้าเห็นจริงๆก็คงจะจับจับจับใบเต่ามีภัยใหญ่กว่าแต่ภาพจับได้กูจะสับคายซอง อีเต่าเหลือเดนทำเป็นกระแดะ มาอีเต่าเหลือเดนทำเป็นกระแดะ
เหรอ
จับได้กูจะแงะกระดอง
น่าเกลียด
แม่เดี๋ยวก็ต้องสะเทือนแล้วก็ลอยอะดูฮะ เป็นอะไรเนี่ย
จะแหกเต่าแหกตาหรือหน้าแตก
เดี๋ยวนี่ขวัญเลิศ
ทำไม
ไอ้หนูมึงลองให้ดีๆเดี๋ยว
ก็
มึงแตกหรือมึงแตกมึงก็สะกดยังไงให้มัน
สระแอตอเต่า
มันสะกดดีๆด้วย
กอไก่ แตกตอแอกอแตก
ต่อแอต่อ อ่ะนี่
ฟังดีๆ
แล้วไปกูนึกไอ้นั่นนะสิ
จะแหกเต่าแหกตาหรือหน้าแตกนี่มึงจะให้เต่าแหกเสียหาย เต่ามีกระดองรับรองได้ให้มึงไม่ได้เห็นลายท้องล่องขวัญเลิศไม่ช้า ขอท้าชนไชยเชษฐ์นี่ต้องโดนของดีเจ้ายังถูกมนโดนฟ้าละมี เจ้ายังถูกมนโดนฟ้าละมีเดี๋ยวมึงเจอสักทีหงายท้อง
เจ้าเต่าปิดตาดาไว้หน้าแตกมึงจะได้หายแอดหูอื้อ
นี่
จะตบด้วยมือเสียได้มือแล้วมึงอย่าดึงดื้อ มัวมอง
ถ้าไชยเชษฐ์ สังเกตพี่ชาย แรงมึงจะไหวกันไม่หวา
แหม มึงอย่าดูถูกกูนะเลิศมึงเห็นอย่างนี้3-4 ชั่วโมงแล้วน้อง
ถ้าไชยเชษฐ์พี่ชายให้มึงจะไหว กันไม่หวา สู้กันคืนนี้ ตรงนี้นายนะสู้กันคืนนี้ที่นี่นายนะเฮ้ย เฮ้ยให้ยาหละพยอง จะแหกเต่าแหกตาหรือหน้าแตก จะให้เต่าแหกเสียหาย เต่ามีกระดองรับรองได้ว่ามึงไม่ได้เห็นลายหาทองลองขวัญเลิศไม่ช้าหากขอท้าชนอย่างมึงและต้องโดนของดี เจ้ายังถูกมนโดนฟ้าละมีถ้ามึงเจอสักทีหงายท้อง ไอ้ปากหมาไอ้หน้าหมี
อัน
กูนึกได้แล้ว
มึงร้องขนาดอะไรไงเลิศ
เอาไมมึงด่ากูก่อนนะ
มึงก็เอาดีๆที่มึงไม่
กูไม่อยากหยาบนะมึงด่ากูก่อนนะไอ้เช
มาเล่นที่
ษ
โอ้คนนี้กูพี่มึงนี่หนู
โอ้ยไม่มีพี่ไม่มีน้องนะฉากเนี้ยมึงด่ากูก่อนกูก็ด่ามึงอย่าเคืองนะ
ไม่เคืองแล้วกูรู้อย่างงี้นะ
ทำไม
กูไม่ให้แม่มึงเกิดมาแล้วเนี่ย
ไอ้ปากหมา ไอ้หน้าหมี เดี๋ยวกูตบด้วยฟ้าละมีทำมอง ร้องมา
ลิเกปากจัด ชอบกัดตัวเจ๋งขวัญเลิศมันก็เก่งและมันก็กล้า ไชยเชษฐ์วิ่งทนละ ทนไม่ช้า หยุดนะและอีนาเป็นน้อง
กูสวยขนาดนี้มึงร้องมาได้ยังไงหน้ากูเป็นหนองเนี่ยฮะ
หนองอะไรก็เป็นหนองหนองอยู่ข้างในมั้ง เขาเรียกหนองอยู่ในใจ
เดี๋ยว
เจอใครก็ทิ้งเจอใครก็ทิ้งก็ถามจริง
กูยอมเล่นตัวนี้ให้พวกมึงด่าก็บุญแล้ว
ไงเรา
ตอนแรกกูจะไม่เล่นหรอก
นี่ ถ้าขวัญเลิศไม่เล่นแล้วเรื่องจะเป็นยังไงล่ะน้อง
กูจะเป็นชำแหละ
แหม เลยยกฝาหม้อและที่พ่อให้มา กระทุงเสียให้เป ป่าขึ้นฟอง
ปากดีนักนะ เสด็จพี่ไหมคะเสด็จพี่ เสด็จพี่
มันเรื่องอะไร